สวัสดีค่ะ ชื่อจอยณัฐรดา เลขะธนชลท์ค่ะ หลายคนถามจอยมากๆค่ะว่าจากการทำบริษัทที่ทำเพื่อสังคมนะคะทำไมวันนี้นะคะถึงอยากที่จะเข้ามาทำงานในส่วนของงานนโยบายหรืองานการเมือง ส่วนแรกคือคุณสกลธีมีประสบการณ์ค่ะ ส่วนที่2ค่ะจะเห็นถึงความตั้งใจมากๆ ข้อสุดท้ายค่ะที่ตัดสินใจแน่นอนเลยคือได้เห็นทีมงานค่ะ แต่ละคนมีความหลงไหลมี passion ในแต่ละส่วนที่เขาทำงานอยู่จริงๆ และเขาคือหนึ่งคนธรรมดาจริงๆ ที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลง และได้รับโอกาสเข้ามาช่วยเพื่อพัฒนาบ้านของเราทุกๆคนค่ะ ในส่วนของคุณสกลธีที่จอยเชื่อมั่นมากๆ ว่าคุณสกลธีจะเป็นผู้ว่ากทมที่ช่วยกทมได้และทำให้กรุงเทพดีกว่านี้ได้นะคะ ส่วนที่สำคัญมากๆสำหรับจอยคือหนึ่งคือความตั้งใจค่ะ การไม่ยอมแพ้นะคะ วันนี้จอยเชื่อมั่นมากๆค่ะ ว่าคนกรุงเทพของเราทุกคนพร้อมที่จะเป็นคนธรรมดาที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในกทม มองไปข้างๆค่ะ ในวันนี้ลูกหลานของคุณจะได้เข้าสู่การศึกษาที่มีคุณภาพ โรงเรียนกทมที่น่าภูมิใจมากขึ้นและวันนี้ค่ะ จอยขอเชิญชวนทุกคนมาเป็นคนธรรมดาเปลี่ยนโลกค่ะ ทุกคนมีพลังในมือในวันนี้ที่จะออกไปเปลี่ยนแปลงกรุงเทพให้ดีกว่านี้ได้ เลือกธีได้ทีม และเราจะทำให้กรุงเทพดีกว่านี้ได้ค่ะ